เรียบร้อย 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 ช่อน ช่อนใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ มา มาชะโด นี่ กัดอะไรครับ กัดพร้อมสับครับท่านผู้ชม พร้อมสับสีดำ เอ้ย นึกว่าไอ้นั่น นึกว่าปลาช่อนครับ ลักษณะวิ่งสวบตบเหมือนปลาช่อนนะท่านผู้ชม ถ่ายภาพนิ่งก่อน ในที่สุดก็โดนครับชะโด เขื่อนหนองประเสริฐห้วยสัมภาษณ์จังหวัดอุดรธานีครับ ไซโล งานปลายางพร้อมสับครับ มีแต่ไซส์วัยรุ่น เรียบร้อยอีกตัว มา จัดปลายางพร้อมสับ ช่อนหรือชะโด ช่อนครับช่อน อู้ ช่อนใหญ่ด้วยท่านผู้ชม ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ เรียบร้อย ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ นี่ เหลี่ยมโคตรสวยท่านผู้ชม ช่องไง ไอเราก็ทีแรกก็นึกว่า ชะโดป๊อกเหมือนเดิมครับ ที่ไหนได้ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ กัดปลายางพร้อมสับ ใส ใสสวยๆไซโลฮะ ทะลุหัวครับทะลุหัว ดูไซส์ท่านผู้ชม ไซส์โลนะครับเนี่ยกัดปลายางพร้อมสับครับ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ ได้ปลาช่อนมาถือว่าคุ้มนะท่านผู้ชม